สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ได้มาติดตั้ง submerse ให้กับน้าสุนันท์นะครับณบ้านเลขที่ เก้าสิบสองทับสามแปดนะครับ หมู่แปดตำบลพวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ ก็เป็นปั๊ม submerse ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ดี ซี โซลาร์เซลล์นะครับ ระบบเดียวนะครับ ก็ใช้แผงจำนวน แปด แผงนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับ ของน้าสุนันท์นะครับ ก็จะเอาน้ำตรงนี้นะครับ ไปใช้ในการเกษตรนะครับ แปลงแปลงอ้อยที่เห็นอยู่ด้านนี้นะครับ แต่ว่าจะเอาน้ำจากบ่อนะครับ ที่ใช้ submerse โซลาร์เซลล์ดึงนะครับ ไปใส่ที่สระที่อยู่ทางด้านนู้นนะครับตรงต้นไม้ทางด้านนู้น เพื่อปรับสภาพน้ำก่อนนะครับ ท่อที่เห็นนะครับ เป็นท่อขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ หรือนิ้วครึ่งนะครับ ระดับน้ำจากผิวดินอยู่ที่ สิบสาม เมตรนะครับ หย่อนไปจำนวน สิบเอ็ด ท่อนนะครับ สี่สิบสี่ เมตรนะครับ น้ำถือว่าออกดีมากนะครับ ใสเลยนะครับ ก็จะเอามาเพื่อทำการเกษตรนะครับทำกับไร่อ้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งแผงโครงสร้างและกล่อง control กันนะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างจากทางร้านทำให้ลูกค้านะครับ เสานะครับ ใช้สามคูณสามนิ้วนะครับ แปและคานสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ เก็บสายเรียบร้อยอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวยึดแผงยึดอย่างดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกล่อง control กันนะครับ อันนี้เป็นกล่อง control ที่ทางร้านประกอบมาให้ลูกค้านะครับ มาดูกล่องข้างในกันนะครับ อันนี้เป็นตัวกล่องนะครับ control นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ทางร้านติดมาให้กับลูกค้านะครับ อันนี้นะครับ ตัวสีแดงคือ surge กันฟ้าผ่าทางด้านโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวตัวที่สองตัวกลางนะครับเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ ตัวที่สามเป็นฟิวส์นะครับ ทางด้าน ดี ซี นะครับ หรือโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น power power plug นะครับสำหรับ control ของสายมอเตอร์นะครับ และส่วน terminal ตัวนี้นะครับ ก็เป็นสายที่ต่อสำหรับหลักกาวแล้วก็ลูกลอยนะครับ ให้กับลูกค้าใช้ง่ายขึ้นนะครับ ทางด้านหลังของกล่อง control นะครับ ทางร้านเราก็เจาะรูระบายอากาศให้กับ heat sink ของกล่อง control นะครับ เพื่อไม่ให้ heat sink ร้อนมากเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็น หลักกาวนะครับ ตอกให้สำหรับลูกค้านะครับ เสิร์ชกันฟ้าผ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ น้ำที่เห็นนะครับ ออกดีมากนะครับ ใสเลย เป็นท่อขนาด นิ้วครึ่งนะครับ ครับผม สนใจติดตั้งระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ติดต่อได้ที่ร้านมังกรฟ้าร้านสักอุทัยธานีได้เลยครับ ขอบคุณครับ